สวัสดีครับ ไม่ได้พบกันนานนะครับ วันนี้ก่อนนอนก็นำท่านมาชมพระ สักองค์หนึ่งนะครับ จะได้หลับฝันดี พรุ่งนี้ตื่นก็จะได้ โชคดีมีชัยกันนะครับ ครับพระที่จะนำท่านมาชมวันนี้เนี่ยเป็นพระเครื่องที่อายุ การสร้างกว่า100 ปีนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์ แล้วก็สร้างโดย2เกจิ นะครับ ก็เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์ พิมพ์ ประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ ก็ถือเป็นพระ สุดยอดหายากนะครับ เดี๋ยวจะ นำท่านชมองค์จริงกันเลยนะครับว่า มีลักษณะ พิมพ์ทรงอย่างไรเนื้อหาอย่างไร แล้วก็จะ ดูอย่างไรเกี่ยวกับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เชิญเลยครับ ครับที่ท่านกำลังชมอยู่นี้นะครับเป็นพระ เนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์ พิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ความสัมพันธ์ ในเกจินะครับในสมัยก่อนหรือแม้แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ พระท่านก็จะ มีการแลกเปลี่ยนวิชานะครับความรู้ มีการศึกษาร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับกับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย ก็มี หลักฐานที่ประจักษ์ยืนยันนะครับว่า ท่านเป็น สหมิกธรรมกันนะครับ ซึ่งก็ได้ศึกษาร่วมกัน พระองค์นี้เนี่ยนะครับถือเป็นสุดยอดในเรื่องของ เนื้อหานะครับ ก็คือเป็น พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ แล้วพิมพ์ประภามณฑลเนี่ยก็เป็น พิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า เกจิ ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ สองท่านนี้ ได้ สร้างพระ พิมพ์นี้ขึ้นมาร่วมกันนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยเป็นเนื้อพระที่ มีกรรมวิธีเฉพาะนะครับ ในสมัยที่มีการเล่นแร่แปรธาตุ นะครับสร้างมวลสารศักดิ์สิทธิ์ เนื้อเมฆสิทธิ์นี่ก็เป็นการค้นพบนะครับแล้วก็ หล่อหลอมโลหะนะครับที่ มีโลหะหลายอย่าง แล้วก็มีกรรมวิธีเฉพาะ ผู้ที่จะสร้างได้นะครับจะต้องมี ความรู้นะครับแล้วก็มี คาถากำกับ ในช่วงของ การสร้างพระนะครับ ซึ่ง เกจิสองท่านเนี่ยท่านก็ นำมาเป็น เนื้อหานะครับ มวลสารที่สร้างพระองค์นี้ขึ้นมานะครับ ครับเนื้อเมฆสิทธิ์ เป็นพระเนื้อที่ แตกหักได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้อง ระมัดระวังนะครับในการ ใช้นะครับอย่าให้ตกกระทบแรงเพราะว่าอาจจะ แตกหักได้นะครับ เป็นเนื้อที่ กล่าวกันว่า หากเจ้าของเนี่ยนะครับหรือผู้ครอบครองพระเนี่ย มีดวงดีนะครับ โชคดี พระก็จะมีความ มันวาวนะครับ แต่ถ้า มี ภัยมานะครับหรือจะพบ ภัยต่างๆเนี่ยพระก็จะสีหมองลงนะครับก็ ถ้าเห็นดังนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้ ระมัดระวังตัวแล้วก็ ทำบุญนะครับเพื่อที่จะ ให้ดวงชะตาเนี่ยกลับมาดีดังเดิมนะครับ ครับก็เป็นที่เชื่อกันว่า เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพระเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ย ก็จะช่วยหนุนดวงชะตา นะครับมิให้ตกต่ำอันนี้ก็เป็น ความเชื่อนะครับที่ ผ่านการพิสูจน์มาอย่างยาวนานนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู พิมพ์ทรงพระกันนะครับ ครับพิมพ์ประภามณฑลนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ที่ไม่มีรัศมีนะครับ ท่านจะเห็นว่า มีความคมชัดลึกนะครับของ พระเนี่ยชัดเจนมากนะครับท่าน สังเกตเส้นต่างๆนะครับ มีมิติ ความชัดลึก ชัดเจนนะครับเนื่องจากเป็น พระหล่อนะครับก็มี ความยับย่นของผิวโลหะเนี่ยนะครับ อยู่ ลักษณะสีนะครับก็เป็น สีเขียว ปีกแมงทับนะครับ ด้านข้างนะครับจะเห็น ร่องรอยนะครับของ แม่พิมพ์นะครับอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านล่าง ด้านข้างนะครับ ด้านบน ด้านหลังนะครับองค์นี้มี อักขระยันอยู่นะครับ จะเห็นว่าเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ย เวลากระทบแสงไฟนะครับก็จะ มีการสะท้อนนะครับ ออกมาใน มุมต่างๆนะครับอย่าง สวยงามนะครับ นี่นะครับยัน ครับลองดูธรรมชาติ ความแห้งเก่านะครับพระอายุ กว่า100 ปีเนี่ยนะครับมีลักษณะ แห้งอย่างไรนะครับดู ความคมชัดลึกนะครับของ พิมพ์พระนะครับ นี่นะครับ ทุกมุมเลยนะครับเราจะ สังเกตเห็นนะครับ พระเกศเห็นพระกันนะครับ เส้นซุ้มต่างๆเนี่ย มีความสวยงามลงตัวนะครับเนื้อพระ มีความยับย่นนะครับ ตามลักษณะของแบบพระหล่อ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ การสะท้อนแสงเนี่ยเป็น ลักษณะเฉพาะของ พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพรวมๆนะครับของพระ เนื้อเมฆสิทธิ์ วัดอนงค์ หลวงพ่อทับวัดอนงค์ พิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่ศุข ในวันนี้ก็นำมา ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม รายการมาโดยตลอดนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ สาระดีๆแบ่งปันกันไป โชคดีมีชัยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ